ตอนนี้นะคะเราก็พามาที่วัดพระพุทธบาทค่ะ ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ เหมือนจะมีงานอะไรเลยหรือเปล่า เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เรามาที่วัดพระพุทธบาทนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ทุกท่านนะครับ เชิญทุกท่านนะครับเข้ามาเลยครับทางซ้ายมือของท่านเลยครับ มานะเชิญทุกท่านนะครับ ท่านที่จะขึ้นไปกราบ
เดินตรงเข้ามานะคะ ด้านซ้ายมือจะมีบูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
เชิญท่านมารับดอกไม้ธูปเทียนทองของวัดได้ที่นี่นะครับ ทางวัดได้จัดไว้อำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับ
นี่ค่ะ
ท่านจะได้นำขึ้นไปกราบนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาท ในโอกาสนี้นะครับ
โอเค
ที่นี่นะครับเชิญครับมาเลยครับดอกไม้ธูปเทียนทองของวัดนะครับจัดไว้บริการให้ท่านอยู่ที่นี่นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับ
ตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ
เนื่องจากเป็นงานเทศกาลประจำปีนะครับจึงได้จัดไว้บริการที่นี่นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปปิดทอง รอยพระพุทธบาทด้านบนค่ะ
ไม่ได้จัดไว้ข้างบนนะครับไม่มีการจัดบริการข้างบนนะครับเพื่อความสะดวกของท่าน
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยค่ะ
เชิญครับ
นี่ค่ะ เดินตามกันไปเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ เพื่อที่จะไป รอยพระพุทธบาทค่ะ ด้านนี้เลย วันนี้ก็มี ผู้คนมาเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปปิดทองกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปปิดทองรอยพระพุทธบาทค่ะ ปิดทองเสร็จเราก็จะกลับกันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปนมัสการหลวงพ่อรวยที่วัดเชิงเขาค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ไหว้พระต่อกันยาวๆเลยค่ะทริปนี้